เย้เย้มีกิจกรรมมาใหม่ กิจกรรมของ เป็นกิจกรรมไม่ใช่มาใหม่ เป็นกิจกรรม rerun ก็คือ Get Set Go ของคิวทอทาโร่ Festival Festivus ไม่รู้ว่ามันตัวอักษรเล็กมากจนผมมองไม่เห็นอะทุกคนก็ลองสุ่มๆกันดูเอาเองแล้วกัน เนาะก็เป็นกิจกรรม rerun เนาะเราก็จะสามารถไปเล่น story quest หรือ challenge ก็ได้ แล้วก็จะมีร้านค้า ร้านค้ามีอะไรบ้าง ร้านค้าก็จะมีอาซูมิเศษของอาซูมิแล้วก็จะมีพวกของ EXP อะไรพวกนี้ ส่วนในที่ก็จะเป็นของยูกะ แล้วก็ไอเทมต่อไปก็จะเป็นฮารุนะฮะ ซึ่งกิจกรรมมันก็ย้อนวันวานนะเนาะแล้วก็จะสามารถไปดูเรื่องได้ แล้วก็มีเกมทอยลูกเต๋าอีก เกมทอยลูกเต๋านี่ก็เหมือนเดิมเลย ใช่แล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค กิจกรรมก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็อันนี้ของดีของเด็ดเลย ก็คือกาชาของ ฮารุนะ ชุดพละ ฮยา ถามว่าเป็นตัวละคร ถามว่าเป็นตัวละคร limited ไหม ไม่ ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่เป็น limited อ่ะ อย่างเช่นตัวยูกะเนี่ยยูกะ limited นะ มารีก็ limited แต่ทำไมยูกะถึงไม่ limited เอ้ยไม่ใช่ยูกะฮารุนะเฮ้ยเดี๋ยวนะยูกะฮารุนะอ๋อ อ่ะมียูกะกับฮารุไอกับมารี ที่ limited แต่ ฮารุนะไม่ limited why แต่ว่าภาพของ น้องฮารุนะคนเนี้ยถือว่าค่อนข้าง เซ็กซี่ ใช่แล้ว ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบภาพน้องมากนี่ประมาณนี้เลยนี่แต่ยิ่งเอาไว้เป็นภาพแบบ ภาพล็อบบี้อ่ะโอ้โห ใครที่เห็นนี่อาจจะต้องคนรอบข้างที่คือต้องคิดอะไรแปลกๆกับเราแน่นอน <laughs> ก็ถือว่าเป็นภัยสังคมชั้นดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ภาพของฮารุนะคนนี้มา <laughs> โอเค ซึ่งถามว่าผมมีฮะ มียูกะกับมารีไหม ผมมีอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปดู ซึ่งมันเป็นสาย striker ทั้งคู่เลย ซึ่งผมก็ได้เอามาใช้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นใช้ที่ยูกะมากกว่า นี่คือยูกะชุดพละ แล้วก็มารีชุดพละผมก็มี มารีชุดพละอยู่นี่นี่ผมก็มี แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ใช้ในบางครั้ง ในบางโอกาสเนาะ โอเค ซึ่งตอนแรกผมก็ สุ่มดีไหม เดี๋ยวผมขอดูความสามารถก่อนนะ เป็นสาย special ตีสีม่วงอ่ะฮะ เป็นสาย healer อ่ะฮะ healer skill extra ฟื้นฟูให้กับ อ๋อสีเป้าหมาย หลังจากย้ายไปจุดที่กำหนดที่กำหนดที่กำหนดไม่ใช่กำหนดกำหนดกำหนด แล้วก็สร้างความเสียหาย ลดค่าป้องกันแล้วก็เพิ่มค่ารักษา แล้วก็เพิ่มค่าโจมตี ฮารุนะเหรอ จะ ถ้าในความคิดผมอ่ะตอนแรกกะว่าจะสุ่มนะ ไปมาไม่สุ่มดีกว่าด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละคร limited ซึ่งผมจะสุ่มไปทำไมล่ะ มันมีโอกาสหลุด rate ตั้งเยอะด้วยนะ เนี่ยแล้วแถมความสามารถเนี้ยก็ไม่ต่างอะไรกับตัวฟุกะเลย ถึงตัวละครจะคอสน้อยกว่าก็จริงแต่ พลังฟื้นฟูมันก็น้อยเช่นกัน ซึ่งทำให้ตัวละครฟุกะมีประโยชน์กว่าเยอะเลยอันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องนะ แต่ด้วยความที่ว่าฟุกะมันดีกว่าอะอย่างฟุกะร่างเนี้ย อันนี้ฟุกะที่ผมยังไม่ได้อัพเต็มนะซึ่งค่าความฟื้นฟูมันก็เยอะกว่าดูสิเนี่ยคุณเห็นไหมถึงมันจะใช้คอร์สเยอะกว่าก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill extra เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมอัพเวลตันนะ เวลตันคือเวล5ใช้คอร์ส5แล้วฟื้นฟูเยอะกว่าตั้ง2เท่า ซึ่งเราจะต้องเสียเวลาอีกเพิ่มอีก2คอร์สเพราะว่า ฮารุนะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ต้องใช้คอร์สแค่3แต่ฟุกะเนี่ยมันใช้ตัวละครมันใช้คอร์สตั้ง5ซึ่งถ้าถามเอาความคุ้มนะใครที่มีฟุกะแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องไปสุ่ม คุณไม่ต้องสุ่มดีกว่าเก็บเพชรไปเก็บเพชรไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะสุ่มก็แล้วแต่ไว้เป็นแบบ เก็บไว้ไม่ได้ใช้แต่ก็เก็บไว้ใน ของตัวเองอ่ะเก็บไว้ที่แบบไม่เก็บไว้ที่ตัวเองอะไรประมาณนี้คือก็โอเคไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าถามว่ามันสุ่มมันคุ้มไหมมันก็คุ้มแต่สำหรับคนที่เป็นเมนน้องหรือไม่ก็สำหรับคนที่มีเพชรเหลือๆอันนี้ก็สุ่มๆไปเลย แต่สำหรับผมคือไม่สุ่มแล้วตอนแรกผมกะว่าจะมาสุ่มแล้วเปิดคลิปสุ่มนะไปมาไม่สุ่มดีกว่า ส่วนยูกะกับมารีเนี่ย ยูกะเนี่ยคุณจะสุ่มก็ได้แต่ว่าในโอกาส rerun อ่ะมันก็อีกหลายเดือนกว่ามันจะมา rerun อีกรอบนึง ซึ่งใครที่ยังมีเพชรเหลือๆอยู่แล้วยังไม่มีทั้งยูกะกับมารีเนี่ย คุณสุ่มไปเลย ใช่สุ่มไปเลยสุ่มไปเลยสุ่มไปเลยซึ่งผมก็ ถามว่าตัวละครไหนใช้มากที่สุด น่าจะเป็นยูกะเนื่องจากว่าตัวยูกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ให้โล่ให้กับเพื่อนได้โดยการกำหนดทิศทางก็คือเมื่อยูกะไปแนวหน้ามันก็จะให้โล่ให้กับด้านหน้าก็คือแบบและให้เพื่อนที่รอบตัวมาหาเรา ประมาณนั้นซึ่งเหมือนเป็นการแบบขยายพื้นที่ให้เข้าใกล้หาศัตรูซึ่งมันอันเนี้ยมันก็จะดีกว่า แต่มารีเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือมันไม่สามารถฟื้นฟูตนเองได้เนี่ยคุณดูที่ extra skill extra ของ skill เนี่ยจะฟื้นฟูให้กับสายเรา 300% ยกเว้นตนเองซึ่งไอ้ 300% เนี่ยมันเยอะนะแต่วงมันแคบมากแล้วก็ถามว่ามันคุ้มกับการเปิดไหม2ตัวละครนี้ถ้าสำหรับคนที่มีเพชรน้อยเพชรน้อยแบบเพชรน้อยจริงๆนะเพชรน้อยจริงๆแล้วรู้สึก เพชรน้อยจริงๆแล้วรู้สึกว่าตัวนี้ พวกสองสาวเนี้ยมีประโยชน์ไหม ถ้าในทาง ทางแบบอนาคตอ่ะมันไม่ค่อยมีผลประโยชน์มาก คือมันใช้นานๆทีอ่ะมันเป็นตัวละครที่แบบใช้นานๆทีนานๆทีมันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้กันอันนี้ผมพูดแล้วทุกคนลองไปคิดดูนะว่าในอนาคตอ่ะทุกคนจะไปทำอะไรกันแต่ต่อผมนะตั้งแต่มี2ตัวละครนี้มาผมแทบไม่ได้ใช้เลย ถึงใช้ก็ใช้ในบางโอกาสอย่างเช่นตีบอสตีบอสอย่างยูกะเนี่ยมันมีประโยชน์แต่กว่าบอสจะเป็นสีกว่า คือกว่าบอสจะกว่า คือมันแล้วแต่ว่าบอสมันจะยืนคือมันจะยืนไหวไหมถ้ายืนไหวอ่ะ แบบตัวละครเรายืนไหวนะมันก็โอเคสบาย มันก็สบายเลยเพราะว่ามันสามารถให้โล่ได้ให้โล่ให้กับทีมได้เนี่ยให้โล่ได้ ซึ่งให้โล่ค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็ส่วนมารีเนี่ยมารีก็ใช้สำหรับบอสเหมือนกันแบบ พาชุบเพื่อนเอ้ย คอยฮิวรอบตัวประมาณนั้นซึ่งมันค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ แบบประโยชน์เยอะกว่าเลย ประมาณนั้นโอเคก็ ขอโทษด้วยแล้วกันที่ผมไม่ได้มาสุ่มกาชาเนื่องจากว่าผมก็เพิ่งมารู้ว่าฮารุนะไม่ใช่ ตู้ limited เนี่ย ถ้าถามว่าคุณดูยังไงว่าเป็นตู้ limited คุณเห็นคำว่าตู้เพิ่ม rate กับตู้เพิ่ม rate พิเศษไหม ถ้าเป็นตู้เพิ่ม rate จะไม่ใช่ limited แต่ถ้าเป็นตู้เพิ่ม rate พิเศษ1 2หรือพิเศษอ่ะเอาง่ายพวกพิเศษพิเศษอ่ะก็คือ limited นั่นเองแต่ว่าเขาทำไมเขาถึงไม่เป็นภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ <laughs> โอเคงั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วก่อนละกันใครที่ชอบก็สั่งกดไลค์ก็ได้ใช้ส่วนผมก็ไม่ได้ มารีวิวหรืออะไรเลยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเนาะโอเคทุกคนเจอกันครับ